ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
พระพันปีปกเกล้า ปวงไทย เสด็จสู่สวรรคาลัย ลับแล้ว พระสถิตในดวงใจ ทวยราช มิ่งขวัญทะเพลิดแพร้ว สถิตฟ้าบารมี สถิตอยู่ในใจตราบนิจนิรันดร์ น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น อันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงาน บริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัด
สูงวัยให้พร้อมต้องเตรียมก่อน สี่สิบ จากสสสนะคะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมละครชุดภูเขาเงาพยัคฆ์ค่ะ